สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ กลับมาพบกับช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดกับการแข่งขันในรอบระดับประเทศคู่ที่หนึ่งครับระหว่างศรีกนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นและโรงเรียนปัวจังหวัดน่านโรงเรียนใดจะผ่านทะลุเข้าไปสู่รอบสี่ทีมก็ต้องมาลุ้นกันกับโจทย์วันนี้ครับแยกหมูเป็ดไก่โดยน้องๆจะต้องแยกหมูเป็ดและไก่ชนิดละเจ็ดตัวให้สำเร็จตัวที่แยกเข้าคอกได้ถูกต้องจะได้รับตัวละหนึ่งคะแนนแต่หากตัวใดเข้าผิดคอกจะต้องหักตัวละหนึ่งคะแนนเช่นกัน และโรงเรียนแรกที่จะทำการสับประยุทธ์ก็คือโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมที่มีการตกแต่งคอกนี่เสมือนกับบรรยากาศในชนบทของภาคอีสานตอนเช้าต้องมาเอาใจช่วยพวกเขากันเลยครับว่าจะแยกได้สำเร็จหรือไม่โดยพวกเขานั้นจะปล่อยสัตว์ผ่านการเปิดปิดประตูบานพับซึ่งหมูนั้นจะถูกแยกโดยการเปิดสวิตช์โดยน้ำหนักตัวที่มากจะทำให้หมูตกลงไปในคอกของมันส่วนเป็ดและไก่จะเดินผ่านในโซนนี้ได้เพราะมีน้ำหนักเบาโดยจะถูกคัดแยกออกโดยดูจากพฤติกรรมของสัตว์ทั้งสองชนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งน้องๆจะต้องยืนบังคับกลไกอยู่ห่างจากคอกในระยะสองเมตรกับเวลาทั้งสิ้นยี่สิบนาทีนั่นเอง
ถ้าพร้อมแล้ว
เอาล่ะครับมาเชียร์ให้พวกเขาสามารถแยกหมูเป็ดไก่ให้เข้าที่อยู่ของมันให้ถูกต้องกันครับ
สับประยุทธ์ครับ
เข้าไปไปเข้าไป
ไปแล้วครับ
เอาละครับ ไก่นะ
โอ้โหนี่มีมีข้าวเปลือกล่ออยู่ในตามทางนะฮะ
เออ
ไก่ไปก่อนแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้การสับประยุทธ์ของทางสีเขียวก็เริ่มต้นขึ้นแล้วแหละครับซึ่งสัตว์ที่เดินออกมาเป็นตัวแรกนี่ก็คือไก่นั่นเองครับซึ่งก็น่าจะมาจากการที่ได้โปรยข้าวเปลือกเอาไว้ตามทางนั่นเอง
แล้วเออ
ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
จับมาเลยฮะ
ซึ่งน้องๆนี่ก็ใช้น้ำฉีดเป็นการไล่พร้อมกับเสียงที่ได้ยินชิวๆนี่แหละครับแหมไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าครับ
อ๋อไปไล่ไก่
มันไม่มาหรอกมันไม่กินอ่ะ
ซึ่งตอนนี้ไก่นี่ก็เริ่มเดินผ่านพื้นกระดานที่ทำไว้สำหรับหมูเลยแหละครับและก็ต่อมาถึงพื้นที่ตัดสินใจที่น้องๆนั้นได้ทำเอาไว้สำหรับไก่และเป็ดนั่นเอง แหมแต่ดูเหมือนว่าน้องไก่นี่จะสนใจไปคอกเป็ดมากกว่านะครับเนี่ยกลับไปทางซ้ายครับน้องไก่คอกของตัวเองอยู่ทางซ้ายนู่นครับโอ้โหถ้าลงไปนี่ถูกตัดคะแนนเลยนะครับเนี่ยน้องอ้ายนี่ก็ได้แต่กวักมือเรียกเท่านั้นแหละครับ
ไก่ลงลงน้ำฮะเอาไก่ลงน้ำ
ผมบอกว่าไก่มันจะลงน้ำหรือเปล่า
มันหิว
โอ้โหไก่ลงไปในน้ำนะครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าที่น้องๆได้บอกเอาไว้ว่าไก่จะไม่ลงมาที่น้ำนี่จะเป็นปัญหาเลยแหละครับ
ไก่ตัวที่สองจะลงตามเพื่อนมาแล้ว
มามาแน่เลยมาแน่เลย
และ
เฮ้ย
และ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มายังไงยังไง
เอาไง ทางนู้น ไก่มันไปแล้วโว้ย
อ้าวนั่นไงครับตามกันมาแล้วครับคุณผู้ชมแหมพอเห็นเพื่อนลงไปตัวหนึ่งคราวนี้ก็ตามลงมาเป็นสองตัวแล้วล่ะครับถ้าหมดเวลาแล้วไก่ยังอยู่ตรงคอกนี้นี่ถือว่าผิดนะครับจะต้องถูกตัดคะแนนอย่างแน่นอนซึ่งในขณะเดียวกันนี่เป็ดก็เริ่มเดินตามมาเป็นฝูงแล้วล่ะครับยังไงก็ต้องภาวนาให้มันเข้าถูกคอกด้วยล่ะครับ
เป็ดจะโดดไหมไก่อยู่นี่ไม่โดด
ทางนู้น
เอาละครับเป็ดไหนบอกยืนไม่ได้
ไอ้ไอ้ไปฉีดน้ำล่อเป็ดเร็ว
ไหนบอกยืนไม่ได้
อ้าวจะเป็นเรื่องอีกแล้วล่ะครับน้องเป็ดนี่กระโดดขึ้นมาบนไม้กั้นที่ทำไว้สำหรับน้องไก่แล้วครับตอนนี้สงสัยว่าพฤติกรรมที่ได้ศึกษามานั้นจะไม่ได้ผลซะแล้วล่ะครับ
ทางอยู่
ตกลงกันอยู่ว่าเออเราจะลงไปมีเรื่องไก่ดีไหม
กลัวไก่ด้วยตอนนี้เอาไงฮะ
ไปไป
มันกลัวไก่ครับ
สระน้ำลูกน้ำเลยลูก
หนึ่งลงจะลงไหม เอาแล้วครับลงไปหนึ่งเอาแล้วเดี๋ยวเรียกเพื่อนมา
ลงมาแล้วครับ
อ้าวเป็ดลงมาหนึ่งตัวแล้วครับจะตามกันมาหรือเปล่าเนี่ย
เพียบเลย ไก่ตัวที่สองไหมครับเอาสองแล้วเอาแล้ว
มาแล้วครับ
ไก่กลับมาแล้วตัวนึง
เอาละครับพอน้องเป็ดลงมานี่น้องไก่ก็เปลี่ยนใจกลับขึ้นไปแล้วครับ
ตัวแล้วครับเอาแล้วครับ
เอกลงเร็วลงเออ
เฮ้ยไก่สองตัวนี้มันมาแล้วโอ้
เอาแล้ว
และก็สามารถกระโดดเข้าไปในคอกที่มีข้าวเปลือกอยู่นั่นเองครับ ส่วนเป็ดที่เดินตามกันมาเป็นฝูงนี่ก็ลงน้ำเข้าคอกไปทั้งเจ็ดตัวซึ่งในน้ำนี่ก็มีทั้งลูกปลาพืชผักคงจะสมใจน้องเป็ดแล้วล่ะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าไก่อีกห้าตัวนี้จะสามารถเข้าคอกตามเพื่อนๆได้หรือไม่
เออเออตามแล้วอ้าวไปไหนวะ
ไอ้มันจะตกใจ
แม่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตให้ดีๆนะครับจะเห็นว่าน้องเขาได้ใช้ไม้ตีลงบนกรงนั่นเองซึ่งเมื่อไก่ตกใจก็ทำให้กระโดดเข้าไปในคอกเป็ดแบบนี้แหละครับมาดูกันครับว่าน้องๆจะแก้ปัญหาอย่างไรกันครับ ซึ่งตอนนี้น้องเจนี่ก็ใช้น้ำฉีดไล่ไก่ที่ลงมาผิดคอกซึ่งถือว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เตรียมเอาไว้เป็นอย่างดีเลยแหละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาประตูก็เปิดให้หมูเดินออกมาได้เลยครับตอนนี้
เอาดูไหนไหนดู
ดูหมูนะครับดูหมูนะครับ
ดูหมูตกหน่อยดูหมูตกหน่อย
หนึ่งหมู
กด ไปแล้ว
ไล่ไปอีกไล่ไปไล่ไป
ตามไล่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 
ตกใจแทบแย่เลย
แหมกลไกที่วางเอาไว้ที่ทำงานได้อย่างดีเลยครับน้องหมูนี่ตกลงมากินอาหารได้อย่างสบายใจทีเดียวซึ่งน้องๆก็จะใช้การกะด้วยสายตาว่าหมูอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้วก็ทำการกดสวิตช์เพื่อให้พื้นกระดานเปิดนั่นเองครับน้องหมูก็จะหล่นลงมาที่พื้นซึ่งก็จะรองด้วยแกลบซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาทำให้น้องหมูนี่ไม่เจ็บนั่นเอง เวลานี้ก็เดินไปเรื่อยนะครับก็ต้องพยายามต้อนน้องหมูให้ลงคอกของตัวเองแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับอย่าให้น้องหมูนี่ออกมาเยอะเกินไปเพราะจะทำให้กลไกการเปิดพื้นกระดานนี่ทำงานได้ไม่สะดวกนั่นเอง
เดี๋ยวรอรอมันลงใหม่
แหมเห็นเพื่อนๆนี่กินอาหารอร่อยอร่อยอยู่ข้างล่างนี่น้องหมูตัวที่สองนี่ก็ลงมาเองเลยแหละครับ ซึ่งตอนนี้น้องไก่นี่ก็อยู่ในคอกแล้วสามตัวยังหลงอยู่ในคอกเป็ดอีกสี่ตัวด้วยกันครับ
เอาละครับอีกสองตัวนะฮะ
มาแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนะพี่เจ
โอเค
โอ้ย
แม่และหากกดสวิตช์ไม่ตรงจังหวะนี่หมูก็จะสามารถพลิกตัวกลับมาได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เอาละครับ
เอาละครับน้องหมูตัวที่สามลงมาในคอกได้สำเร็จนะครับเหลืออีกสี่ตัวเท่านั้น
ไปแล้วตัวหนึ่งเตรียมนะ
ตอนนี้หมูสามแล้วนะครับ
เออ
เป็ดเจ็ดเลยนะครับ
ในระหว่างที่กลไกดำเนินไปเรื่อยๆนี้เวลาก็หมดลงไปเรื่อยด้วยนะครับและยังมีสัตว์ที่อยู่ผิดคอกอีกหลายตัวด้วยกันไม่รู้ว่าจะต้องถูกตัดกี่แต้มนะครับวันนี้และดูเหมือนว่าน้องหมูนี่จะเข้ามาในคอกสี่ตัวแล้วนะครับ และในขณะเดียวกันน้องเจนี่ยังพยายามไล่ไก่ที่ผิดคอกด้วยน้ำอย่างต่อเนื่องครับ
เอาให้ไก่ขึ้นมาครับโอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอา
สองตัวเอาขึ้นมาครับ
ไปแล้วไปแล้วด่วนลง
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ย ห้าตัวแล้วนะครับไก่ห้าตัวแล้วนะครับหกไหมหกไหมหกตัวโอ้โห
โตแล้ว
เดี๋ยวไก่เอาไก่ตัวนั้นก่อนก็ได้
ตอนนี้ไก่หกตัวนะครับ
ก็ฉีดน้ำใส่เจฉีดน้ำใส่อย่าง
ถ้าไก่ตัวนี้มาก็จะครบเจ็ดเป็นสิบสี่กับเป็ดเลยนะฮะ
ไปไปฉีด ลงลง ลงลง
โอ้โหคุณผู้ชมครับและการแก้ปัญหาของน้องๆก็สำเร็จจนได้เพราะในที่สุดไก่ก็กลับเข้ามาสู่คอกของตัวเองทั้งเจ็ดตัวแล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากทีเดียว
ตัวเต็มตัว
นี่คือตัวที่นอน กวนทางขวานะ
โอเค
และหมูตัวที่ห้านี่ก็ลงมาในคอกได้สำเร็จจนได้เช่นกันครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วแหละครับว่าหมูอีกสองตัวที่เหลือนั้นจะเข้าคอกได้ทันเวลาหรือไม่ซึ่งน้องๆก็ใช้ทุกวิถีทางในการไล่อย่างเต็มที่ครับก็ต้องมาเอาใจช่วยกันเลยครับคุณผู้ชม
สิบ
ไปหรอก
เก้าแปด
ไป
เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
และในที่สุดเวลา ยี่สิบ นาทีก็หมดลงแล้วล่ะครับถือว่าผลงานของทีมนี้ทำได้ไม่เลวทีเดียวครับ เราลองมาสรุปผลคะแนนของน้องๆกันอีกครั้งครับหมูนี่อยู่ในคอกหมูทั้งหมดห้าตัวรับไปห้าคะแนนครับส่วนเป็ดนี่อยู่ครบทั้งเจ็ดตัวรับเจ็ดคะแนนและไก่ที่ยอมกลับตัวกลับใจเข้ามาสู่คอกของตัวเองทั้งเจ็ดตัวรับไปอีกเจ็ดคะแนนและเมื่อนำคะแนนมารวมกันและหักลบออกอีกสองตัวจากหมูที่ไม่ยอมเข้าคอกทำให้ทีมสีกระนวลรับคะแนนไปทั้งสิ้นสิบเจ็ดคะแนนครับถือว่าพวกเขาได้ทำการทดลองได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว คราวนี้มาเอาใจช่วยทางฝั่งโรงเรียนปัวกันบ้างครับว่าพวกเขาจะได้รับคะแนนเต็มไปหรือไม่จากกลไกที่อาศัยความกลัวของสัตว์และมักจะเดินตามกันเป็นฝูงในแต่ละชนิดเขาจึงใช้คานที่ติดลูกโป่งและเชือกฟางในการต้อนและมีกลไกในการเปิดปิดประตูให้สัตว์ที่เข้าไปพบกับบรรยากาศที่ชื่นชอบในคอกของตัวเองและที่สำคัญเขายังมีเสียงโทรศัพท์ช่วยกระตุ้นสัตว์เหล่านี้อีกด้วย และเวลาในการทดลอง ยี่สิบ นาทีนี้พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่มาเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในบัดนี้เลยครับ
เอาละครับพร้อม ยี่สิบนาทีครับ สับประยุทธ์ครับมายี่สิบนาทีฮะจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปมาดูกัน ยังไงครับ เริ่มเอาลูกโป่งมาไล่แล้วนะครับหมูหมูออกไม่ออก
กระพือก่อนใช่ไหมกระพือก่อน
เอาออกแล้วครับโอ้โหหมูหนีด้วยครับหมูหนีจริงๆด้วยเป็ดไก่รอแล้วนะครับ
ครับผม
ยังไงครับ
และตอนนี้กลไกในการต้อนของพวกเขาก็ทำงานได้เกือบดีแล้วล่ะครับเพราะหมูอยู่กันเป็นกลุ่มชัดเจนแต่เป็ดและไก่นี่เหมือนจะตกใจและเข้ามารวมกันแล้วล่ะครับ
ตอนตอนนี้เหมือนเหมือนที่อาจารย์จิวบอกไว้นะฮะ เขาเขาไม่อยู่มุมเดียวกันนะเป็ดกับไก่นะ
เขาทำไมเขาสนิทกันอย่างนี้ฮะ
ครับมันมันมันเป็นการจนมุมไงครับ
อ๋อจนมุม
เหรอฮะ
จนมุมแล้วฮะตอนนี้
จนมุม
ก็คือไม่ไปไหนละ
ไปไหนแล้วฮะ
และเมื่อสัตว์หนีมาอยู่ตรงมุมคอกนี่ทำให้ไปไหนต่อไม่ได้ตอนนี้อยู่นิ่งๆแล้วล่ะครับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร สิ่งที่ทำได้นี่ก็คือการปรับตำแหน่งคานให้เหมาะสมนั่นเองครับ
มาแล้วเอาแล้วเป็ดไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เป็ดจอแล้วนะครับ
และตอนนี้ฝูงเป็ดนี่ก็ยอมเดินออกมาที่ประตูแล้วนะครับแต่ยังมีไก่ปะปนอยู่บ้างซึ่งตามแผนเดิมน้องๆนี่จะพยายามแยกเป็ดให้ได้อย่างเดียวไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปครับ
หมูหมูเข้าไปแล้ว
เอาเป็ดออกแล้วครับ
และเมื่อรีรอไม่ยอมเปิดประตูสักทีนี่คราวนี้หมูก็เริ่มเข้ามาแทนที่อยู่หน้าประตูแล้วแหละครับ
เอาละครับปล่อยประตูหมูไปไม่ไป
ซึ่งน้องๆนี่ก็จะเริ่มเปลี่ยนแผนเปิดประตูเพื่อให้หมูออกมาก่อนเลยแหละครับตอนนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
ซึ่งคอกแรกที่หมูจะต้องเดินผ่านก็คือคอกไก่ครับซึ่งก็ต้องอาศัยคานลูกโป่งอันที่สองนี่ช่วยในการต้อนหมูเข้าคอกนั่นเอง
เริ่มมีอะไรกับผมแล้วหมูบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วหมูกำลังจะเข้าแล้วครับ
เอาครับไปแล้วไปแล้ว
ตัวเอาแล้วครับจะเข้าไม่เข้าครับ
ต่อตุนขวาขวาเออนั่นแหละ
หมูจะเข้าไม่เข้าครับ
ไล่ต่อไล่ต่อ
ขึ้นเก้าอี้แล้วเราก็ไล่มุมสูง
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับหนึ่งตัว
ไล่อีกตัว
โอ้โหของโปรดของฉันเลยมีน้ำด้วย
ไปแล้วฮะ
ตัวที่สองครับตัวที่สองครับ
ไปลูก
ไล่นิดนึงฮะจะเข้าแล้วนะฮะตัวที่สอง
เอาละครับเอาละครับ
เอา
สองตัว
โอ้โหยอดเยี่ยมทีเดียวครับจากการเปลี่ยนแผนให้หมูออกมาก่อนซึ่งก็เป็นผลดีเพราะหมูนี่ก็สามารถเข้าคอกของตัวเองได้อย่างง่ายดาย และตอนนี้หมูที่เหลือนี่ก็เริ่มถูกต้อนมาแล้วล่ะครับ
ยังไงหมูเจ็ดตัว
เรื่อยๆ
ครบไม่ครบเจ็ดตัวครบไม่ครบ ยังรออยู่นะฮะ ยับซี่ยับซี่เอา
และในที่สุดหมูทั้งเจ็ดตัวนี้ก็เข้าคอกครบได้อย่างเรียบร้อยแล้วครับและข้อดีของทีมนี้ก็คือการที่มีประตูปิดมิดชิดก็ไม่ต้องกังวลว่าหมูจะเปลี่ยนใจขึ้นมานั่นเองครับและที่เหลือนี่ก็เพียงแค่การจัดการเป็ดและไก่ให้แยกกันให้ได้แต่นี่ก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวครับมาดูว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาอย่างไร
เริ่มใช้เสียงรบกวนมาแล้วนะครับ
แหมตอนนี้ก็ยอมเปิดประตูและใช้เสียงรบกวนเพื่อกระตุ้นให้สัตว์ทั้งหมดนี้เดินออกมาเลยแหละครับซึ่งปัญหาของพวกเขาตอนนี้มาจากคานที่ควบคุมได้ยากเขาจึงแยกเป็ดและไก่ให้ออกไปทีละชนิดได้ยากเช่นกันนั่นเอง
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเป็ดครับที่ยอมออกมาที่คอกตรงกลางได้สำเร็จนะครับรอการต้อนเข้าคอกของตัวเองเท่านั้นแต่เนื่องจากเวลาที่มีน้อยเหลือเกินครับตอนนี้เขาเลยพยายามที่จะทำให้ไก่ที่เหลือเข้ามาสู่คอกกลางให้ได้ทั้งหมดครับเพื่อจะลุ้นอีกเจ็ดคะแนนเพราะว่าคอกไก่นั้นถูกวางไว้เป็นคอกกลางนั่นเองครับ
และถ้าครบนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นแต้มบวกเจ็ดเลยนะฮะ
โอเค
เอาบวกเจ็ดครับตอนนี้บวกเจ็ดแล้วนะครับ
แหมและในที่สุดไก่ก็ยอมมาครบทั้งเจ็ดตัวแล้วนะครับและตัวช่วยสุดท้ายในการจะเรียกเป็ดเข้าคอกนั้นก็คือการใช้เสียงเรียกเข้าผ่านการโทรศัพท์เข้าไปนั่นเองครับ
ช่วยเอาเสียงเป็ดมาเรียกให้
มิสคอล
ครับผม
โอ้โห
แต่ดูเหมือนว่าเสียงเรียกเข้านี้จะไม่ได้ช่วยกระตุ้นให้เป็ดเข้าคอกเลยครับเพราะโครงสร้างของคอกที่ได้ออกแบบไว้เป็นสี่เหลี่ยมทำให้สัตว์นี่กลัวจนมาอยู่ตรงมุมแบบที่เห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องๆนี่จะสามารถทำได้ทันเวลาหรือเปล่าครับ และแม้ว่าจะใช้เสียงในการตีไล่จากด้านนอกแล้วก็ตามเป็ดเหล่านี้ก็ไม่ยอมไปไหนจากมุมคอกเลยล่ะครับ ซึ่งเป็ดที่เหลืออยู่นี่ก็จะกลายเป็นแต้มลบของคะแนนที่ได้หากหมดเวลานั่นเอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
และในที่สุดเวลาก็หมดลงแล้วแหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าน้องๆจะได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนครับตอนนี้หมูก็อยู่ในคอกของตัวเองครบทั้งเจ็ดตัวรับไปก่อนเจ็ดคะแนนครับและไก่ก็อยู่ในคอกของตัวเองครบทั้งเจ็ดตัวเช่นกันรับไปอีกเจ็ดคะแนนครับแต่เมื่อนำมาลบกับจำนวนเป็ดที่อยู่ผิดคอกถึงเจ็ดตัวทำให้โรงเรียนปัวตอนนี้มีคะแนนทั้งสิ้นเพียงเจ็ดคะแนนเท่านั้นครับยังไงก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ทำเต็มที่เลยแหละครับซึ่งแม้ว่าในตอนนี้ทีมสีกระนวลจะมีคะแนนนำอยู่สิบคะแนนแต่ก็ยังต้องมาลุ้นกับคะแนนจากคณะกรรมการที่เหลือกันแล้วนะครับ
เวลานำเสนอเนี่ยน้องๆค่อนข้างที่จะ ขาดความมั่นใจคือเวลาเรานำเสนองานนะครับมันต้องมั่นใจที่ตัวเราเองก่อนอย่างพี่ไงพี่ฟังพี่ไม่รู้ไงใช่ไหมพี่ก็ยิ่งแบบจริงป่ะวะ มั่วป่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นคือเราต้องมั่นใจที่ตัวเราเองก่อน
โรงเรียนศรีกนวลนี่ ผมต้องชื่นชมมันนะครับว่ามีไอเดียสร้างสรรค์ในการในการสร้างคอกนะครับเพราะว่าจะสังเกตนะครับว่าเขาเขาจะเป็นความยาวออกไป นะครับคือความยาวปุ๊บเนี่ยสัตว์เนี่ยเขาจะจะไม่มีมุมให้เข้า ถ้าเกิดว่ามันสี่เหลี่ยมตลอดเนี่ยนะครับสัตว์เนี่ยจะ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 เข้ามุมโดยเฉพาะสัตว์ปีกเพราะว่าอย่างอย่างตาของเขาเนี่ยเขาจะสามารถเห็นเหลี่ยมมุมได้ดี พอมันเข้าไปปุ๊บมันจะอยู่อะเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมันปลอดภัยเปรียบเทียบคู่กันไปเลยนะครับคือตัวเนี่ยเน้นตัวสัตว์ก็คือใช้ความรู้ ค่อนข้างจะเยอะในการประกอบในตัวสัตว์แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าสัตว์เนี่ยเวลามันเข้ามาอยู่ในห้องส่งอย่างเงี้ยนะฮะมันมันผิดธรรมชาติอะไรต่ออะไรที่เราเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาในการเรียนรู้เนี่ยมันมันไปไม่ได้มันต้องมีการบังคับด้วยด้วยคอกด้วยอุปกรณ์ นะฮะซึ่งซึ่งปัวเนี่ยค่อนข้างจะจะมีปัญหาตรงนั้นนะครับ
สำหรับทีมโรงเรียนปัวนะครับที่ชอบมากๆคือในตอน Presentation นะครับเขามีทฤษฎีที่ดีมีการศึกษาพฤติกรรมของ หมูเป็ดไก่แต่ในการที่เราเอาไปปฏิบัติจริงอะเราไม่ค่อยจะมีความหลากหลายในการปฏิบัติ จะสังเกตได้ว่าเราก็จะพลาดในหลายๆจุดคือคิดไม่รอบคอบนั่นเองส่วนของโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมนะครับก็มีหลายๆอย่างในการที่จะมาเล่นผมชอบกลยุทธ์ในการให้อาหารไก่มากถือว่า มันให้อาหารไก่มันออกมาตลอดเวลาไก่ก็เอออะไรนะตกลงมาเรื่อยๆก็เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปกินใช่ไหมครับ
ทางศรีกระนวลเนี่ยผมผมเห็นหลายๆอย่างที่ เรามีเนี่ยเราเราไม่ได้พยายามจะแสดงให้ หลายๆคนเห็นเรื่องความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติของสัตว์นะฮะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยต่างจากทางของปัวมากเลยนะฮะปัวเนี่ยชี้ให้เราเห็นตั้งแต่ต้นว่าความเข้าใจพวกนี้เนี่ยมันสามารถ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าสัตว์มันเกิดการเรียนรู้นะฮะตรงนี้ไม่ได้อยู่ในปัจจัยของทั้งสองทีมเลยนะฮะตรงนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะฮะก็คิดว่าทำดีมากทั้งคู่ครับต้องขอชื่นชมทั้งสองทีมเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
และตอนนี้เวลาที่น่าตื่นเต้นก็เดินทางมาถึงเลยแหละครับ
หนึ่งทีมที่จะเดินทางสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปครับได้แก่ โรงเรียน ศรีกนวลวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นครับ เขาเป็นทีมแรกนะครับเข้าไปสู่ที่รอบรองชนะเลิศหรือว่าสี่ทีมสุดท้ายนะครับและวันนี้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท ยินดีด้วยนะครับส่วนวันนี้ปัวทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะแหมขาดไปตกๆหล่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีอะไรที่เราข้ามไปถึงนะฮะทำให้คะแนนจากการทดลองน้อยไปนิดนึงนะครับแต่วันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วนะครับรับทุนการศึกษา ห้าพัน บาทครับ
ผมคิดว่าโรงเรียนเรามาไกลกว่าที่คิดไว้ครับแค่โรงเรียนประจำอำเภอเล็กๆจังหวัดหนึ่งอำเภอหนึ่งได้มาถึงรอบนี้ผมก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วครับ
นี่คือปัวจังหวัดน่านครับ วิทยาสัประยุทธ์นะครับได้รับการสนับสนุนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับทั้งแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับ True Move H สาม จี Plus ไทยประกันชีวิตและเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ด้วยครับ ส่วนเสื้อผ้าพิธีกรจาก Paul Mark และแกปนะครับรองเท้าจากมณีสินนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่านครับ
และในที่สุดก็เป็นโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมจากขอนแก่นที่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายกับการแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศเป็นทีมแรกครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้ทั้งสองโรงเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาโดยการใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นตัวนำได้อย่างสุดยอดจริงๆครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับการแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศคู่ที่สองโรงเรียนใดจะผ่านเข้าไปสู่รอบสี่ทีมเป็นโรงเรียนที่สองห้ามพลาดนะครับ